เวียงเอ้ยเวียงเพื่อนบ่เวียงจันเศร้า สาวเอ๋ยอย่าเฝ้า ว่า พ่อเอ๋ยพ่อ มันสิเป้านอบาดลามาแต่งสร้าง ว่าหน่วยไป เอ้ยมักแต่งสร้าง ว่าหน่วยไป หันไม้ ไม้โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ นา นี่แหละเล่าเฮาเอ๋ย ในด้านแดนดินพื้นนครศรีสัตนาคเงินสนุกมวนแมงเมืองฟ้ากะบ่ปาน พงสาวดานบงบอกสีมีคำกล่าวอยู่หลายตอน ห่อนกันมาหลายที โอ้ยหลายที ตั้งแต่มีมันมาแย่ง เพื่อนจึงแปลงขัวคำเล่าไทยสองฟัง ให้หันหน้าต่อตั้งพอปานพึ่งเพียงเดียว ดอกกระเจียวพวมปงสอนม่อนแตกงาหน้าผ้าใส ถึงสมัยได้โนเล่าเพิ่นก้าวมาพาเว้า ขันมาเห็นเล่าเศร้าเขาเดียวก็เฮืองหง ตึกสูงจนเสียดฝ่าลุงป่ากะซึ้นบาน ฟ้าสิขึ้นสู่ดาวเสือดาวสู่ดงดอน กะเว้าวอนสิขึ้นคน โอ้ยคืนคนบ่ซ่อนโตหาลี ได้คนดีมาแปลงสร้างทางผู้นำก็กล้าแกง ผักกะแยงปงดัวยังหอมกลุ่มคู่ทงนา สาบายสุขทุกทั่วหน้าใต้ลุ่มธรณี เดี๋ยวนี้ไปทางไหนสะดวกสบายบ่พอ มือ ด้านการขายการซื้อคือบ่ค่าแค้นคัง หุ่นทางเที่ยวจอดแล้วแนวของรถบ่มี ตั้งแต่กี่มีปลาน้ำหกพอเอ่ยหกจอบกัดกินคน กับแม่นเสือโตหาย เงินกีบลาวาเคยใส่เงินหัวน้ำเขาหามพาย ทั้งสิ้นไม้ผ้าสลงไปส่งเออยู่วังใด เพื่อนมาเล่านั้นได้ถือคำสาปมาดน บาดนี่สายฝนทิพย์ล่างกินข้าวจนหมดสิ้น ดินของลาวก็สูงขึ้น สิกลับคืนเท้าลินการเท้าลิน การ ฟ้าตีนแดงแขนซ้ายสั่นสิหันหน้าเข้าสู่ลาว นับมือแล้วนับมือแต่สิก้าวเข้ามาสู่ความเจริญ เอิ้นก็เสียงดังไกล อยู่บ่อนใดก็ยินแจ้ง แม่นคำแข็งหรือเนายัง แดนไกลประเทศต่าง โทรศัพท์ติดต่อได้ก็คือไก่ดังเพิ่นจา ขั้นว่ามาสัมผัสพงเขาซน คือรถจักรนี้มานั่นล่ะคือเขามา เสาออกดอกก็คือเสาไฟฟ้าพายเหือน้ำเข้ามา คือรถลาแล่นวิ่งบ่พอมือกะแล่นถึง ค่อยบังโหลดหมู่เจ้าเขาสีกองห่วงหักน้ำบ่ตักกะเต็มไหวางสมัยลาวแล้ว อันว่าเงินคำแก้วสิไหลโหมจนแน่นอ่าง พักเพื่อนน้ำสองทาง วางโครงการเรียบร้อย ให้ลาวก้าว สู่เจริญ ให้ลาวก้าวสู่เจริญโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนางโอ้ยละนาง